สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอนทำการ์ดวันปีใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องมีคำว่า Happy New Year วันที่2ค่ะ เราต้องมีกระดาษแข็งอย่างที่3ของตกแต่งนานาชนิด อันนี้สีกระดาษสีอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลย เราจะปรับเปลี่ยนเดินค่ะเพื่อการตัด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 ทำแล้วนะ โอเค เราจะตัดไปตอนที่เสร็จนะคะสำหรับการตัดแล้วแปะลงในนี้เสร็จแล้วนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะโฟกัสนะคะก็ แป๊บนึงค่ะตอนนี้นะคะโฟกัสก็ ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ดีใจที่ทำการ์ดเสร็จแล้ว ขอหาของตกแต่งเพิ่มแป๊บนึงเนาะ ขอ ดาว นับรักที่ บนท้องฟ้าจะมีไหมนะดาวที่อยู่เฉยๆโฟกัสเอาเป็นสติกเกอร์นะคะ มัน7 บาทมันก็ถูก มันไม่ต้องซื้อของตกแต่ง มันถูกมาก คือนั่งทำทีนี้แบบปวดหลังมากอะ เน้นคำว่าปวดหลังอะ โอเค มันติดไม่ได้ อันนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าปกนะคะ เขียนว่าอะไรวะ Happy New Year 2017 นะคะข้างในไปไม่อยากเปิดเลยข้างในมีการจริงๆว่าจะทำตรงนี้เป็นรูปหัวใจ มันไหลอ่ะ มันไหลอ่ะแป๊บนึง ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขุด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  นี่นะคะจริงๆจริงๆตั้งว่าจะทำเป็นรูปหัวใจนะคะ แต่ว่ามันเสียหายหลายล้านมาก ก็ ไม่เป็นไรแต่ก็ <laughs> พอมีงานส่งอยู่ ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะตอนที่นี้ก็ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ